สวัสดีครับวันนี้ผมคฑาชินบัญชรพาคุณผู้ชมทุกท่านครอบครัวคุยข่าวของเรามายืนยิ้มบนแผ่นดินอีสานกันนะครับมาที่วัดโพธิสมภรอำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานีวัดโพธิสมภรแห่งนี้นะครับเป็นหนึ่งในโครงการตามรอยพระสังฆราชไหว้พระธาตุศักดิ์สิทธิ์รับพลังชีวิตแผ่นดินอีสานครับ ด้วยสมเด็จพระญาณสังวรสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกทรงมีพระเมตตาประทานพระบรมสารีริกธาตุให้กับพระอุดมญาณโมลีองค์หลวงปู่จันทร์ศรีจันททีโปเจ้าวาดวัดโพธิสมภรพระอารามหลวงเมื่อวันที่ สิบเก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยสามสิบแปด จำนวน เก้า องค์เพื่อความเป็นสิริมงคลกับพุทธศาสนิกชนชาวจังหวัดอุดรธานีและในประเทศไทยประกอบกับเนื่องในวโรกาสมงคลสมัยที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงเจริญพระชนมายุครบ แปดสิบ ปีในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบ พระอุดมญาณโมลีองค์หลวงปู่จันทร์ศรีเจ้าวาดวัดโพธิสมภรและบรรดาศิษยานุศิษย์ทั้งฝ่ายบรรพชิตและคฤหัสถ์ผู้มีจิตศรัทธาอันเลื่อมใสจึงเห็นพร้อมกันดำริจัดสร้างพระเจดีย์ถวายเพื่ออัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุอัฐธาตุหลวงปู่มั่นภูริทัตโตและปูชนียวัตถุมหามงคลขึ้นประดิษฐานในสถานที่อันมั่นคงถาวรไว้เป็นมงคลสถานคู่แผ่นดินไทยและน้อมเกล้าถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระมิ่งขวัญของปวงชนชาวไทยโดยขนานนามว่าพระบรมธาตุธรรมเจดีย์ วัดโพธิสมภรเป็นวัดสายกรรมฐานภายในชั้นที่หนึ่งมีพิพิธภัณฑ์บุรพาจารย์ฝ่ายกรรมฐาน ในชั้นที่สองจัดแสดงภาพจิตรกรรมฝาผนังเรื่องราวปฏิปทาพระธุดงคกรรมฐานสายหลวงปู่มั่นภูริทัตโตสะท้อนภาพประวัติศาสตร์ของพระสงฆ์ในวัดโพธิสมภรซึ่งมุ่งศึกษากรรมฐานปฏิบัติสืบต่อตามครูอาจารย์ ในชั้นที่สามบรรจุพระบรมสารีริกธาตุที่ได้ประทานจากสมเด็จพระญาณสังวรสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายก และนี่คือเรื่องราวดีๆบนแผ่นดินอีสานกับโครงการดีๆตามรอยพระสังฆราชไหว้พระธาตุศักดิ์สิทธิ์รับพลังชีวิตแผ่นดินอีสานต้องขอขอบพระคุณผู้ใหญ่ใจดีการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยภูมิภาคภาคตะวันออกเฉียงเหนือการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานอุดรธานีนะครับและพบกันใหม่วันนี้สวัสดีครับ